อุ๊ยตกใจ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่เกม Sulphide from the Shadow หรือ Sulphide ที่มาจากเงา จากความมืด จากความสยอง นั่นแหละ รู้จักคุณภาพของเกมแล้ว ก็นะ ก็เกมใหม่แหละ เกมใหม่ปะวะจำไม่ได้แล้ว โหลดมามัน ก็เพิ่งโหลดมาแหละ แต่ว่าจำไม่ได้ว่ามันไอ้นี่มาเท่าไหร่ ไม่มีเนื้อเรื่องหรืออะไรเลยนะ นั่นมันน่าจะมีในเกมนี่แหละงั้นเรามาเริ่มเกมเลยดีกว่า โอ้โห main plot มีเรื่องอย่างนี้ด้วย main plot คือจะต้องหา Terrible Terrible คืออะไรวะ ต้องหาความจริงเหรอ คือมันจะซ่อนอยู่ในบ้านญาติของคุณที่ใต้ที่ใต้ basement คือมันมีอยู่สาม map เกมเนี่ยมีอยู่สาม map เอาแล้วไง วันนี้ผมอาจจะเล่นสองเกมด้วยซ้ำถ้าเกิดมาขนาดนี้แล้ว มันต้องมาสามเกมโอ้ย มีการอย่างนี้ด้วยนะโหลดโหลดหน้าเกมเนี่ย โคตรเฟี้ยว ไม่คิดว่าเกมนี้มันจะขนาดนี้เลยนะ ยาก ไง คอสตันติน จำพวกเราได้หรือเปล่า โอเค เป็นเนื้อเรื่องอะ คือนี่มันคือเนื้อเรื่องนั่นแหละ มันจะเป็นเนื้อเรื่อง คือมันบอกว่า ไงคอสคอสตันตินจำจำพวกเราได้หรือเปล่าพวกเราเป็นเหมือนแบบว่า magician นี่น่าจะเป็น มันแปลว่าเวทมนต์ หรือเป็นนิยายเหรอ หรืออะไรทำนองนั้น แต่หมายแต่ว่ามันบอกว่า คือ เราน่าจะเป็นผู้พิเศษแล้วมั้ง คือมันบอกว่าเหมือนให้เราอะ ไป มันบอกว่าบ้านของพวกมันอะ บ้านของพวกเรา คือได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมาจากห้องใต้ดิน พวกเราอะ เลยให้ญาติอะ ไปหาญาติ เมื่อถึงแล้วอะให้เราโทรหาเขาด้วย โอเค เออประมาณนั้นแหละ งั้นเราไปเริ่มดีกว่า พระเจ้า เราจะได้ไปปราบผี <laughs> พัน โอ้โห ปราบผี คือเราต้องไปท่องใต้ดินด้วยนะ แล้วบ้าน ห้องใต้ดินอยู่ไหนอะ ที่เสียงบางอย่างห้องจากห้องใต้ดิน แล้วเพลงนี่แบบว่าไม่เอื้อมหน่วยเลย แล้วนี่ห้องบ้าเลยนะ ห้องนอนติดกับห้องอะไรก็ไม่รู้ อุ๊ยตกใจ เกือบสะดุ้ง โอ้โห ห้องนอนติดกับห้องอะไรไม่รู้ เอ้ยเสียงอะไรไม่เห็นมีเลย เกิดวันที่หนึ่งตุลาคมหนึ่งเก้าสี่สาม ตายวันที่ หกตุลาคมหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง อันนี้ประวัติของเซอร์ เซอร์เฟียเซอร์เฟียหรืออะไรสักอย่าง Curse of Die คือประวัติการตายคือฆ่าตัวตาย Disease Investigation มีเวทมนต์สีดำ แต่ฆ่าตัวตาย ภรรยาของเธอนั้น สามีนะไม่ใช่ภรรยาพูดผิดภรรยาของเธอนั้นนอกใจเลยฆ่าตัวตายว่างั้นแล้วก็ ตาเหลือก อ๋อไม่ใช่ ลูกตาของเธอนั้นน่ะถูกควักออกมา คือกินของไอ้นั่นน่ะไอ้ที่ไว้ สารที่อะไรวะ ยาฆ่าหนูอ่ะ รู้จักใช่ไหม และเธออย่าง รู้สึกว่าเธอเหมือนจะฝังอะไรบางอย่างเอาไว้ที่ มันเป็นห้องมันเป็นสักสักที่หนึ่งอะ ของทางเหนือ เนินเขาเหรอ จะมีเทียนและมีด ในพื้นที่เกิดเหตุ แล้วก็เจอ มีดเปื้อนเลือดผ้าเช็ดหน้าสีแดงแล้วก็ขวด อาร์เซนิกสารหนูก็คือนั่นแหละ ยาฆ่าหนู บ้าแล้ว โอ้โห แมปแมปช่างโหดร้าย ออกได้ไหม ออกไม่ได้ฮะ แล้วเราทำงานคนเดียว พระเจ้าอ๋อนี่ไง เอาเราเก็บไงอะ เราไม่ได้บอกด้วยว่าเก็บไงด้วยเกมนี้คือเราเก็บไงกด Q E F ไม่ได้เพราะ F ใจนี่กด Shift เอาแล้วไง ปัญหาระดับชาติละ มิสามารถบอกได้ว่าเราจะต้อง เก็บของยังไง เข้ามาขี้ไหมปวดท้องเลยอะ เกมนี้ ต้องปวดหัวเอาเรื่องแน่นอน ไหนไปชั้นสองดิ ต้องมีอะไรชั้นสองแน่นอนเลย ภาพกระตุกหน่อยนะผมต้องขอประทานโทษก่อน ไว้ไว้ก่อนไม่ไม่ไว้ก่อนนะไม่ทันละ โอ้โห โหคำศัพท์ของพีระมิด ราชะ โอ้ให้เราขึ้นมาชั้นสอง อ่าน้ำฝันร้ายชัดๆให้ตามหาเสียง โอ้เจ้าน้ำเสียงอะไรนะ สงสัยมันมาจากห้องใต้ ห้องใต้ดินแน่นอน เสียงเมื่อกี้เสียงผู้ชายนะอะไรวะ และมีดก็อย่าง เสียงมันต้องมาจากห้องใต้ห้องห้องใต้นี่แน่นอน นี่ไง เสียงอะไรกันแน่ อย่ามายุ่งนะ โดนแน่นอนเลยเอาหน้าออกมาหน่อย แกอยู่ไหน เจ็ด สามเจ็ดแก นี่อะไรกัน คืออะไร เฮ้ เอ้า ก็เก็บไม่ได้อะเพราะว่า ว่าไงพวก อะไรกัน ทำไม ถึงมีหลุมทำไมถึงมี หลุมศพไม่ใช่หลุมศพเขาเรียกว่าอะไรนะคอฟฟินอะ โลงศพเออ โลงศพอยู่ตรงนี้ได้เว้ยได้ I need to get out of here ฉันต้องหาออกไปจากที่นี่ชิบหายแล้วแม่งเห็นน้องตัวเอง แน่ๆเลยเมาส์ออกเมาส์ใช้ไม่ได้โอ้พระเจ้ามันเปิดขึ้นมาได้ยังไง ออกไปจากห้องใต้ดินนี้ นะเนี่ยอย่านะ Fuck is that ทำไมมึงดับนี้กูโดนแน่ๆ บ้าอะไรวะนะนอนอะไรกันโอ้ผีงั้นเหรอ ผีที่ไม่มีตา มันหมายความว่ายังไงกันนี่ แต่แต่มันก็ไม่ชอบแสงนะ ใส ไหนต้อง you need to remember it น้องจำไม่ได้ มีช่วยด้วยนะ ผีนั้นจะรีคือ react กับแสง turn off your flashlight เมื่อมันอยู่ใกล้ก็คือเปิด flashlight เปิดแสงเอาไว้เมื่อมันอยู่ใกล้ๆตามจริงฉากนี้ผมแปลผิดนะตามจริงอ่ะ มันต้องห้ามเปิดไฟถ้าเกิดเปิดไฟเมื่อไหร่เราจะโดนแดก แม่งเลย โอ้ยกลัว เอาแล้วไง เอาแล้วไง อุ๊ยพลาดแล้ว อย่าบอกให้เรากลับขึ้นไปข้างบนอ่ะ อุ๊ยตกใจ ตกใจโคมไฟ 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 Set the camera ติดตั้งกล้องอีก โอ้โห กล้องนั้นคือ ห้องใต้ดินด้วยนะ คุณต้องใช้เครื่องตรวจจับเพื่อที่จะ ดูสัญญาณความอันตรายของผี ว่าผีมันอยู่ใกล้แค่ไหน แล้วก็ คือต้องดูพฤติกรรมของมันด้วยอะ อย่างเช่น มีสี มีสีออก มีสี ก็คือมีแสงขึ้นมาแล้วแหละ จากเครื่อง อ๋อ คือถ้าเกิดมีแสงขึ้นให้เรารีบออกจากห้องนั้นทันที เพราะมันจะอันตรายกับคุณ มันจะอันตรายเมื่อ ก็คือเราจะตาย เว้ยเลย เธออยู่นี่ เอ้า คือมันมีสองตัวเหรอ อะไรวะ เป็นแก๊งไล่ผีนี่ยากจริง โหลด checkpoint ฮะ โอ้โห มีโหลด checkpoint โคตรเจ๋ง มันอยู่ห้อง แต่อยู่นั่น คือแม่นางไปด้านขวา โอ้โห แม่งมาอย่างนี้เลย มีนี่ โอ้โห คือ Grave Digger นี่คือเซอร์ฟิด้าเหรอ คือปีศาจ คือปีศาจที่กลับมาในร่างของเธอว่างั้น เธอตื่นมาจากความตายและเธอก็ไม่มีดวงตาด้วย คือมันมีแสงออกมาจากดวงตาของเธอนั่นแหละ และตอนนี้เธอโกรธมากด้วย เมื่อเธอตื่นขึ้นจากหลุมศพ ก็คือห้องใต้ดินนั่นแหละ ขึ้นมาจากห้องใต้ดิน อย่าใช้ flashlight และถ้ามันถ้าเกิดมีเสียงเกิดขึ้น แล้วก็ก็อย่าลงมาที่ อย่าลงมาห้องใต้ดินไปเด็ดขาด แล้วก็อย่าเปิด flashlight เออ เคสนี้มันมันแปลกประหลาด ให้ใช้เทียนสิบเล่ม ใช้มีดที่เปื้อนเลือด แล้วก็ปามีดใส่หลุมศพ and hide in แล้วก็ซ่อนอยู่ในความมืด Don't forget the แล้วก็อย่าลืม แล้วก็อย่าลืม คือซ่อนอยู่ในมุมมืดนั่นแหละ hide ไม่ดิวางมีดลงไปในหลุมศพ แล้วก็ซ่อนอยู่ในความมืด Don't forget the lantern อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมไม่นั่นด้วย ตะเกียงที่อยู่ใต้ตีนเราอะหลังจากนั้นให้ respawn เธอ repose ดิ ให้เธอครับ ให้เพลิงงีบ แล้วก็ออกมาจากห้องใต้ดินให้เร็วที่สุด Do not return แล้วก็อย่ากลับมาอีกภายในเจ็ดวัน และหลังจากนั้นวิญญาณของเธอนั้นจะใจเย็นลง แล้วก็ แล้วก็อย่ามาลืม แล้วก็อย่าลืม กลับมา กลับมาไอ้นั่นอะ exam ข้างหลังอะอะไรมั่งนะ เทียนสิบเล่มมีด แล้วก็มีดที่เปื้อนเลือด แล้วก็คือเทียนสิบเล่มแล้วก็มีดนั่นแหละ เมื่อเจอเธออย่าเปิดไฟฉาย แล้วก็ให้ออกจากห้องให้เร็วที่สุด มีที่เปื้อนเลือด เทียนสิบเล่ม แล้วก็กลับไปที่หลุมศพ กลับไปที่หลุมศพ แล้วก็วางเทียนสิบเล่ม เอ้า หาทางมาดับไฟ โอ้โห ต้องขึ้นไปชั้นบน ตกใจ เห็นแล้วล่ะแม่งเลย แต่ว่าทำอะไรไม่ได้ว่ะ ที่ดับไฟ เทียน แล้วก็อยู่ในมุมมืด โอเคแป๊บนึงนะ ตะเกียง ไม่ได้ละ เราต้องวิ่งละ โอ้โห หนักหน่วง หนักหน่วงมาก ออกมาแล้ว โอ้โห น่าดู ดูหน้าพี่แกดิ
โอ้ช่างหัวแม่งละกลับถ้วยกาแฟดีกว่า
เอาเรื่องเว้ย มันมีแบบอื่นอีกนะ จำหน้าเกมนี้ไปเลย คือมันมีแมปอื่นด้วยนะน่ะ อีกสองแมป เอางี้กัน ถ้าเกิดคลิปนี้ไลค์เยอะๆ ไม่ดิ ถ้าเกิดมีคนดูเยอะอะไรเยอะอย่างเงี้ย เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นให้ดูแล้วกัน เฉพาะเกมนี้นะ เดี๋ยวเกมนึงเดี๋ยวตามอีกเกมนึงเลย เดี๋ยวเราไปเจออีกเกมนึงเลยครับ เอาล่ะ เรามาอยู่เกมที่สองละ เกมที่สองชื่อว่า Don't Go Into The Basement พูดง่ายคือ เฮ้ย อย่าลงไปห้อง อย่าไปลง อย่าลงไปห้องใต้ดิน อืม ลงไปแล้วจะเจออะไรอ่ะ ทุกคนก็รู้ เกมที่เราเล่นส่วนมากก็เป็นอย่างนี้ตลอดแหละ ลงไปโดนฆ่า โดนไปโดนฆ่า <laughs> เจอบ่อย เดี๋ยวมาเริ่มดีกว่า อ่า ภาพนี้ด้วย ไม่กระตุก ว้าว เดี๋ยวไปห้องข้างล่างฮะ บังอาจมาสั่งฉันละ คิดว่าแกเป็นไง พระเจ้าหรือไงฮะ มีแค่พระเจ้าเท่านั้นที่ ทำความสะอาดบ้านเหรอ อะไร กด E swap clean room ทำความสะอาดห้องนั่นแหละ ว้าว จุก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  จุกจุก ดับบูมอ่ะดับไหมวะ มีแค่นี้เหรอ อุ๊ย interact เก็บไฟฉาย Replace broken fuse ไปเปลี่ยนฟิวที่ห้องใต้ดิน หาแล้ว ไม่อะแล้วมีรูปเมดูหมาด้วย เมดูหมา ไม่ใช่เม เอ้ย โม โม โมนาดูหมา ไม่ใช่เมดูหมา <laughs> ไอ้นี่มันห้องเรา สวัสดีฮะ ประตูล็อก เอ้า ตามหาฟิวใหม่ด้วย วิ่งก็ไม่ได้ นี่คือฟิวเหรอ ฟิวพี่ไม่มีฟิวอยู่นะครับ มีมีตู้เกมด้วย ฟิว เอามา ฮะ ฮะ อันเดีย เพื่อ ฟิว เดี๋ยวนี้ฟิวเขาใส่อันเดียว นั่นอะไรอะ อะไรวะ อะไร พูดถึงอะไร What หนังสือไง ตู้เกมไง เล่นเกมไหมอะ อะไรวะ <laughs> อะไรวะ จักรยานเหรอ อ๋อ นั่นเหรอ มันเอาไปฆ่าตะกับห้องห้องเชือด ห้องเจือน ตู้ซักผ้าไง ไม่รู้จักไง ไม่ใช่เว้ย ไม่นะไม่ ตกใจอีกแม่งเลย จบงี้เลย โอเค แป๊บนึงนะ ถ้าเกิด ตอนที่นี่อ่ะ ตอนที่ มันให้เราความสะอาดทำอะไรเสร็จแล้วอ่ะ คือ คือเรานี่ได้ไหมอ่ะ เอ้า คือเราขึ้นได้เลยได้ไหมอ่ะ แบบไม่ต้องเจอมันอ่ะ เอ๊ะ ถูกแล้วค่ะ น้องถูกแล้ว ดรอปแล้วนะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วว่า น้องเสร็จแล้ว น้องเสร็จแล้ว ไม่ไม่ไหวอ่ะ วางอย่างนี้ ฮะ อีกรอบนะอีกรอบหนึ่ง เอาประตูล็อกแต่เราเข้าได้เอ้าอยู่ดีเอ้า เอ้าเฮ้ย ไม่เหมือนอย่างที่คุยกันไว้นี่หว่า <laughs> เฮ้ย บั๊กเว้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย นานนี้ นี่เราเป็นพระเจ้าหรือเนี่ยพระเจ้าลงโทษเราหรือไงหรืออะไรเกิดขึ้นเอาแล้วตกแมปหายไปเลย Help Help me anyone there มีใครอยู่ไหมครับ เริ่มใหม่เลยแม่งแม่งเกมแม่งจะจบเพียงแค่นี้เนี่ยนะอ้าวเกมออกเลยเว้ยก็นั่นแหละ เกมสองแม่งมีแค่นี้เกมแรกแม่งยังมี prologue มากกว่าเลยแม่งยังมี <laughs> มันยังมีแบบ object object objective แบบไอ้นี่ให้แบบ ให้น่าลุ้นอะไรหน่อย ตามหาเปลี่ยนฟิวอันเดียว แม่งนึกว่าจะเป็นเขาวงกตให้เดินเล่นอยู่ในห้องใต้ดินนึกว่าจะแบบว่าเป็นห้องใต้ดินแบบ จับเรามาขังแล้วทรมานเล่นอะไรเงี้ย โธ่ จบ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 ครับ จบดอนครับดอน อย่าเล่นเลยว่ะเกมเนี้ย <laughs> มันสั้นเหลือเกิน <laughs> มันสั้นมาก ไว้เราไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไว้ในคลิปไหนที่ผมไม่ใช่ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไว้ในเกมไหนที่ผมสามารถหยิบลงมาเล่นได้หรือว่าผู้ชมสามารถเล่นได้หรือว่าเข้ามาเล่นได้แบบที่ผมเล่นแล้วไม่กระตุกมากครับ คอมผมเล่นได้คอมไหนๆก็เล่นได้ครับยกเว้นคอมที่ ต่ำกว่าสิบปีหรือสิบห้าปีครับที่เล่นไม่ได้หรือคอมสมัยสมัยที่แบบยังต้องแบบเขียนโค้ดแล้วเข้าไปในเล่นเล่นเข้าไปในคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ย อันนั้นอะเล่นไม่ได้แน่นอนครับไว้เจอใหม่ครับในคลิปหน้าบ๊ายบาย เฮ้ย อย่างนี้เลย